นี่จะ รู้ได้ด้วยวิธีนี้ แต่ว่าเทวดานั้น ที่ว่าคือเฮาเว้ากันนี่ก็สิบ่มี เว้นเสียตั้งแต่พระอริยเจ้าเป็น ผู้พันมีหูทิพย์หรือตาทิพย์ที่เว้ากันได้ อันตาหนังเฮานี่หูหนังเฮานี่ก็สิบ่มีอะไร ว่ากันเทวดาที่มาว่านำ และเทวดานั่นสิบ่มาใกล้ซ้ำตั้งแต่ผู้คนมีหูทิพย์ตาทิพย์แท้ๆเทวดาเป็นยังบ่มาอยู่ใกล้ไหม มันเหม็นสาบเหม็นผง อยู่ห่างไกลกันหลายโยชน์นั่น แต่เพิ่นว่ากันได้ได้ล่ะ แต่ผู้คนมีหูทิพย์ตาทิพย์ก็ได้ เพื่อท่านพยายามประวัติของท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านอาจารย์มั่น ไปอยู่ทางเชียงใหม่ เนี่ยพอดีตอนเย็นมากบ่ท่านทำวันไหนมือนั่นผู้มือเพิ่นบัดบ่สั่งว่าท่าน ตกมามือนั่นเพิ่นได้สั่ง เพิ่นสิรู้ด้วยวิธีไหนนั่นก็ พวกเฮาก็บ่เข้าใจดอก แม่นสิว่าไปได้ แต่เพิ่นได้สั่งว่าภิกษุทั้งหลายลูกศิษย์ มื้อนี้ให้ต้มน้ำเจเว่นเด้อ สิสงน้ำเจเว่นมื้อนี้ว่าซั่น เอ้ว่าซั่น ผู้มือเพิ่นมาบ่บอกจังซี่เนาะว่าซั่น นี่ หลวงปู่ทำบำเพ็ญนี่เพิ่นเล่าให้ฟัง เพิ่นนั่นล่ะ เป็นผู้ติดตาม อันนี้บ้านต้มน้ำร้อนมายึดดินเขาพี่ บ้านอยู่กับยึดบนเขาคน พอดีก็ได้พากัน มาท่านถามเพิ่นล่ะ พากันต้มน้ำเจเว่นเลย พอต้มน้ำก็ได้ พอ อันนี้เราก็ได้เอาขึ้นไป พอเอาขึ้นไปนี่ก็ได้ไปสงน้ำให้เพิ่น พอสงน้ำไม่ว่าท่าน หลวงปู่ขาวนี่เพิ่นได้ถาม ไม่เมื่อนี้เป็นยังไง พอหน่อยว่าท่าน ก็จัง ต้มน้ำเจเว่นอาบสงน้ำเจเว่นเจกัน อืม อันนี้ว่า เขาจะมาฟังเทศน์ว่าท่าน ไม่ผู้ใดที่มาฟังเทศน์อยู่นี่ว่าจะมาขึ้นบางบ้าน ก็ห่างไกลเหลือที่สุดผู้ที่จะมาฟังเทศน์ในตอน ค่ำนั้น มาก็บ่สามารถที่มาได้เพราะว่าหนทาง มันก็ห่างไกล แล้วก็มีตั้งแต่ภัยอันตรายเสือ ป่า ก็เลยสงสัย บ้านไหนสิมาเขาได้ว่าท่าน ถามเพิ่นเอา ไปเลยเพิ่นว่า พวกเทวดาเขาสิมาฟังเทศน์ว่าท่าน ว่า เขาสิมาเยอะใส่ก็น้อยว่าท่าน เพิ่นได้ซี่ให้เบิ่ง โอ้ว่าท่านซี่ไม่ว่าท่านบอก เออเขาสิมาฟังเทศน์ว่าท่าน แต่ว่าท่านั้นล่ะ ว่าสงน้ำอาบน้ำแล้วมันก็ได้คุ้มจีวร พอดี ย่ำค่ำพอดี พอคุ้มจีวรแล้วก็เลยเพิ่นได้เข้าที่ เข้าที่ห้ามบอกมุอยากว่าเข้าที่ ฮะ ฮะ
โอเค
มุอยากว่า เพิ่นเข้า นางภาวนา พระนางภาวนาตั้งแต่ ย่ำค่ำ ไปถึงหกทุ่มเที่ยงคืน เพิ่นก็ได้ออก พอออกมาพวกลูกศิษย์ลูกหา อย่างเป็นหลวงปู่ธรรมของเพ่นหลวงปู่ขาวนี่ มันก็ได้ค่อยปฏิบัติ ครูบาอาจารย์ พอออกมาแล้วก็ได้พากันขึ้นไป ขึ้นไปนวดเส้น จับเส้นให้เพิ่น พอจับเส้นแล้ว มันก็ได้พ่อปากพ่อว่าอีหยังน่ะ มาหนึ่งมีผู้ถาม แม่นหลวงปู่ขาวถามหรือแม่นไผถามก็ว่าจักแต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเพิ่นว่า นั่นได้ถามเพิ่นนะท่าน แต่ที่แม่นเพิ่นเองหรือแม่นไผถามมันก็ลูกศิษย์หลายคน หลายองค์